เป็นไรลูก หือ เป็นไรครับ หือ เป็นไร หือ หนูเป็นอะไร หือ เป็นไร เยอะ เยอะ ไปไหนนั่น ถอย ไม่ใช่บ้านเราเด้อนั่น ถอย ถอย จะไปไหน ถอย ไปไหนนั่น มา มาเร็ว เป๊ะ มา งัวมาหานะ งัวมาหาเนี่ยนะ หือ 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 อันใดนี่ โอ้ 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 เยอะ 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 เออ มื่น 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 โอ้ โอ้ ถอยมา ถอย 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 ถอยปะ ปะ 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 มา มา มาเลยมา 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 มา เออ มา เออ กะย่างอยู่ติฝั่งพุ้น เอ้า มานี่มา มา มี มองเห็นอยู่นะ มองเห็นอยู่นะครับนู่น เฮ้ย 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 ตาเหลือกแล้ว เออ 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 เฮ้ย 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 กลัวไหม กลัวไหมลูก หือ กลัวไหม เฮ้ย กลัวไหม หือ หือ ไม่กลัวเหรอ เฮ้ย ไปแล้ว ขอโทษขออภัยแม่ๆ ด้วยเด้อ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดู เฮ้ย เฮ้ย แวะนู่นแวะนี่อย่างเดียวแล้วคราวนี้ ไปมา ดูพุงกางนะแม่ๆ มา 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 ความสุขของเด็กชายเลิศ เมื่อได้เดินออกมาจากบ้าน ฮะ ไง สนุกไหมอ้วน เดินออกกำลังกายครับ ให้แม่ FC ดูนะครับผม เพราะว่าเวลาที่อยู่กับพ่อจะเป็นยังไง แล้วเวลาที่อยู่กับพี่จะเป็นยังไง ระหว่างอยู่กับพ่อ 3 วันตอนที่ผมไปกำแพงแสนกับพี่บัว มาดู อันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ยังไม่ได้อะไรเลย คือปล่อยให้เขาเดินตามสบาย ให้เขาทำตามใจชอบของเขาไปเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แม่ๆ ต้องมารอลุ้นกัน มารับชมกัน คิดอยากเดินก็เดิน คิดอยากหยุดก็หยุด อยากเดินไปนู่นก็เดิน มานี่ มานี่ จะไปไหนฝั่งนู้นนั่น ดูทำหน้าทำตา เฮ้ย อ้วนเอ้ย จะไปไหนนั่น อยู่กับพ่อแล้วเดินไปนู่นไปนี่บ่อย แต่มา เฮ้ย ไม่ใช่บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเรา ไอ้ ไม่เสียอยู่ไสหึ ใส่หัวเลยเมื่อกี้ ใส่หัวเซ็งๆ เฮ้ย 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 มานี่มา พี่มา มา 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 ไหนใครไปทำต้นไม้หักอยู่ตรงแม่นิโคผูก หือ ใครไปทำต้นไม้หัก ฮะ ไหนใครไปทำต้นไม้หัก รับสารภาพมา <laughs> นิ่ง นิ่งไงแม่ นิ่ง แม่ไปไสอีก โอ้ยเนาะ มานี่ เอ๊ะ อะไร จะไปทำไมป่านู่นน่ะ ใช่ป่าตัวเองบ่ นั่น อ้วนมานี่ อ้วนมานี่ มาเลย มาเลย ไม้เรียวอยู่ไหนนี่ ไม้เรียวอยู่ไหนนี่ ไม้เรียวนี่มือสั่นแล้วเนี่ย รถ รถเขาอ้วน รถ รถ ดูมือ ดูมือ <laughs> เห็น เห็น เออ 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 เดี๋ยวก็โดนแล้ว เองเดินไปรั่ว เหยียบแก้ว เหยียบอะไรอีก มานี่ ไอ้ไม้เรียวอยู่ไหน เอาชะบอ เด็กน้อยๆ นี่ ขี้ดื้อแท้ ไปด้วย เออ นี่ ไม้เรียวนี่ เห็นไหมนี่ ไม้เรียวนี่ ไม้เรียวนี่ เดี๋ยวตีตูดเลยนี่ ไป ไอ้อ้วน นั่น แวบซ้ายแวบขวาอีกแล้วบาดนี่ เฮ้ย ไปเฮ้ย ไอ้อ้วน ไปเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หนักใจกับลูกชาย หนักใจกับน้องชายแล้วแม่ๆ มีใครรับเลี้ยงต่อไหมครับนี่ ดื้อขนาดนี้มีใครรับเลี้ยงต่อไหมครับ เนี่ย ดู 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 ต้นไม้อยู่ดีๆ ไอ้อ้วน เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย ไอ้จ๊ะ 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 เฮ้ย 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 ทะเลาะกับต้นไม้แล้ว <laughs> ล่าสุดทะเลาะกับต้นไม้แล้ว เฮ้ย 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 เอ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เออ ตกมันกลางทางแล้ว เอ้ย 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 ตกมันกลางทางแล้วแม่ๆ เอ้ย ป่ะ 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 ต้นไม้อยู่เฉยๆ เองก็ยังไปตอแยเขาเนาะ โอ้ ไปเลย ไป เออ พูดแล้วมันยังมาเดินขาแข็งใส่อีก ดู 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 นี่เนาะ ดู ดู เตะนู่นเตะนี่ ดู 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 โอ้ย โอ้ย ไปดู เอ้า ฮอดบ้านบ่เนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ย โอ้ย ถอยเข้าป่าแล้วบัดนี้ มา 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 โมโหอะไรอีก โกรธอะไรอีกนี่ หืม หืม นี่พุ้น พุ้น อะไรก็มี อู้ โอ้ย โอ้ย บนอีก มีบนอีก มานี่เลย ฝั่งนี้ เอ้ มานี่ ไม้เรียวอยู่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่เร็วๆ อ้วน โมโหแล้ว เมื่อกี้โมโหจะทะเลาะกันกับต้นไม้ต้นนั้นนะแม่ๆ เดี๋ยวพักกินหญ้าก่อน มา ปะปะปะ แม่นิโคบ่ทันเข้าบ้านอยู่ เร็ว รถมาแล้ว เร็ว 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 รถมาแล้ว เร็ว เร็ว นี่ เออ หูกลางแล้ว เออ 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 มานี่มา มา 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 มานี่มา อย่านะ อย่านะ ดู ดูเขา ดูเขาทำ ดูเขา ไป ไปใส่นั่น มา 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 ไอ้อ้วน เยอะ ดู โอ้ เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็โดนไม้เรียวแล้วเอ็งนี่ เดี๋ยวก็โดนเขาดุ มาเร็ว นี่ โอ้ย ขี่ยังไง ถอยอีก ถอย ถอย เออ สไตล์เขานะครับ เวลาจะถ่ายหรืออะไรก็จะจอดแล้วก็อึกลางข้างทางนั่น ยองพูดไม่ได้เลยนะครับนี่ อ้วน มานี่ เอ๊ะ ขโมยหญ้าเขากินอีกแล้วนั่น ไปเสียค่าปรับเลยนี่ เฮ้ย อะไรบ่น บ่น พูดแค่นี้บ่น บ่น แล้วก็โดนเองนี่ มาเร็ว เออ เออ น่ะ เห็นไหมน่ะ เขาเอาเครื่องตัดหญ้าไล่แล้วเนี่ย เออ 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 ฮึด ฮึด เฮ้ย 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 มาพี่ อุ้ย อ่ะ โอเคครับแม่ๆ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับ